ถึงผู้ว่ากทม. คุณควรแก้กฎหมาย ให้รถจอดชิดซ้ายได้ทั่วกทม ทั่ว เอ้ย คุณควรแก้กฎหมายให้รถจอดชิดซ้ายได้ทั่วกทม. ร้านรวงก็จะฟื้นขึ้นมาค้าขายได้ทั่วกทม. ตึกรามบ้านช่องเก่าๆ หลายๆ ตึกมันก็หมดอายุการใช้งานแล้ว ชำรุดทรุดโทรมมากๆ แต่เหล็กเก่าก็คงจะดีกว่าของอะไรนะ ซินขยวนมั้ง <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็มีร้านรับซื้อทองด้วยนะ รู้ยัง แต่อย่างที่บอกนั่นแหละ ให้จอดรถชิดซ้ายได้ทั่วกทม. ยกเลิกป้ายห้ามจอดกำหนดเวลาหรือห้ามจอดตลอดแนวซะ ธุรกิจห้างร้านก็จะกลับมาคึกคักได้ดังเดิม ยังไงก็ดีขึ้นกว่าปัจจุบันแน่นอน ให้รถวิ่งอุตลุดกันอย่างเดียวแล้วไม่มีที่จอด ร้านค้าร้านรวงตึกรามบ้านช่องอาคารพาณิชย์เขาก็จะได้ฟื้นได้ แก้เลยนะกฎหมายข้อนี้ถึงผู้ว่ากทม. ถ้าคิดได้นะ ผมอะคิดได้ตั้งนานแล้วล่ะ คุณล่ะคิดได้ยัง